คิดไม่ถึงว่าคุณชายจางที่เอาแต่เรียนจะร่างกายกำยำเช่นนี้
หน้ามึนจริงทั้งลูบทั้งจิ้มเลย
เร่งค้นหาให้ทั่วห้ามให้ใครหนีไปเด็ดขาดฆ่าทิ้งให้หมด
จะฆ่ากันจริงเหรออย่าบอกนะว่าคุณชายจางติดหนี้พนันน่ะ ยังจะชักตาใส่ข้าอีกเฮ้ยไม่น่าช่วยเลยสักนิด ไหนบอกว่าคุณชายจางอ่อนโยนไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลย
ไปเถอะ คงไม่อยู่ที่นี่หรอก
พวกเจ้ายังอยู่ใช่ไหม พวกเขาไปกันหมดแล้ว ออกมาข้างนอกเถอะ
เหตุใดท่านลุงติงพูดเช่นนั้น เขารู้วิธีเปิดกลไกจากภายนอกอยู่แล้วนี่ ไม่ได้
เวรกรรมไม่คิดเลยว่าคุณชายจางผู้นี้จะหน้าหม้อชอบฉวยโอกาสข้านี่ตาถั่วยิ่งนัก
ไปเถอะพวกเขาไม่อยู่จริงๆ